เจ้าหญิงและเจ้าชายได้พบรักกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป นั่นเป็นฉากจบในเทพนิยายที่คนมากมายต่างหลงไหล แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากฉากจบของเทพนิยายไม่ได้เป็นแบบนั้น Bad End Cinderella นี่เป็นเรื่องราวของเจ้าชายคนหนึ่งที่จมอยู่ในความโศกเศร้า เพราะเขาได้ปล่อยให้ผู้หญิงที่รักหลุดลอยออกไปจากมือของเขา และเขาต้องการที่จะได้เธอกลับคืนมา เทพนิยาย ไม่ว่าใครก็ต่างหลงใหลเรื่องราวของเทพนิยาย ใช่ไหม เรื่องราวของการค้นพบรักแท้ด้วยหัวใจที่แสนบริสุทธิ์ เรื่องราวพวกนั้นเป็นแค่เรื่องราวในอุดมคติ ในโลกที่มีสิ่งที่เลวร้ายมากมายเกิดขึ้น ในชีวิตจริงนั้น คนที่ชั่วร้ายอาจไม่ได้รับการลงโทษ และความถูกต้องอาจใช้จัดการกับเขาไม่ได้ คนจิตใจดีมากมายได้ถูกโลกที่โหดร้ายแบบนี้ เล่นตลกกับโชคชะตา และทำให้พวกเขาพบเจอกับสิ่งที่เลวร้าย จนสุดท้ายพวกเขาได้กลายเป็นวิลเลน นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใช่ไหมล่ะ ว่าแต่นายจะไม่ไปอ่านเรื่องราวที่มันนุ่มฟูน่ารักอบอุ่นหัวใจแทนเหรอ ไม่สิ ไม่ ฉันคิดว่านายคงทำไม่ได้ เพราะแทนที่จะไปหาความบันเทิงจากที่อื่น แต่ว่านายก็เลือกที่จะมาที่นี่ นายอยากจะเห็นเรื่องราวของความโศกเศร้าและความโชคร้ายใช่ไหมล่ะ อ่า ครับ งั้นนายก็มาถูกที่แล้ว เพราะว่าเรื่องราวของฉันน่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าจริงๆ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่บ้าคลั่ง ที่กระเสือกกระสนที่จะไขว่คว้าหาผู้หญิงที่เขารัก แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ได้หลุดลอยออกไปจากมือของเขา หลายต่อหลายปีแล้ว นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่โศกเศร้า นายรู้ใช่ไหม และโชคร้ายดังเช่นโชคชะตาของเขา จุดจบของเขาเองก็เป็นความผิดของเขา สงสัยจังเลยว่านายเนี่ยอยากจะเห็นเขาตายหรือเปล่า หรือบางที นายคิดว่านายจะได้เจอ Good Ending ที่นี่เหรอ ฉันไม่คิดว่านายจะได้เห็นหรอกนะ ผู้ชายที่เอาแต่ไล่ตามความรัก โดยที่ไม่สนใจเหตุผลอื่น นอกจากจะมาเติมเต็มช่องว่างในจิตใจของตัวเองน่ะ ไม่มีทางได้ครอบครองความรักที่แท้จริงอยู่แล้ว เขาก็เป็นได้แค่สุญญากาศ เป็นแค่ปีศาจร้าย ที่ป่วยแล้วก็หิวโซ บ้าจริง หมายความว่ายังไงที่ว่าทุกคนรู้หมดแล้วน่ะ อืม โทนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว <laughs> แต่ตอนเปิดมาน่าสนใจมากนะครับ จุด เฮ้ย คุณเมดน่ารัก ต-ต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆค่ะฝ่าบาท ฉัน ฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ฉันสาบาน แล้วนี่ไปเล่าให้ใครฟังบ้างเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้ มี มีแค่ท่านคนเดียวค่ะ แต่ แต่ตอนที่ฉันได้ยินข่าวลือของฝ่าบาทที่ว่าฝ่าบาทกำลังจะหย่าร้างกระจายไปทั่วน่ะ ฉัน ฉันก็รีบมาบอกเลยค่ะ หวีข่าวลือมันกระจายไปขนาดนั้นแล้วมาบอกตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรสินะ ออกไปให้พ้นจากสายตาของฉัน ค่ะค่ะค่ะฝ่าบาทต้องต้องขอประทานอภัยจริงๆค่ะ <laughs> จุด แล้วทำไมหน้าพี่เขาชั่วร้ายได้ขนาดนั้น <sighs> ปวดหัวชะมัด ถ้าหากทุกคนรู้เรื่องการหย่าร้างนี่แล้วก็ฉันจะต้องถูกหัวเราะเยาะแน่ ยายผู้หญิงนั่นก็ขี้ซุบซิบนินทาเหลือเกิน นี่ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งได้แล้วตั้งแต่ที่ซิเวียภรรยาสุดที่รักของฉัน ได้วางแผนที่จะทิ้งฉันไป เหมือนเธอจะไปตกหลุมรักผู้ชายคนอื่นและอยากที่จะทำตามหัวใจของตัวเอง และฉันก็หวาดกลัวว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนักกับพระราชาที่จะถูกอ่าพระราชินีนอกใจใช้ใช้คำนี้ได้ไหมฉันถูกหย่าและฉันกำลังถูกทิ้ง ภรรยาของฉันที่อยู่ด้วยกันมาหกปีกำลังจะทิ้งฉันไปไปหาพวกสามัญชน เฮ้ยบ้าจริงบ้าจริงบ้าเอ้ย รู้ไหมว่าฉันต้องเสียสละอะไรไปบ้างเพื่อการแต่งงานครั้งนี้น่ะ นี่มันไม่ใช่เรื่องความรักด้วยซ้ำ มันไม่เกี่ยวข้องกับความรักตั้งแต่แรกมันเป็นการแต่งงานทางการเมืองนี่มันไม่ควรจะกลายเป็นเรื่องตลกนะเว้ย นี่มันไม่แฟร์เลยยายนั่นได้ไปจูจีกับผู้ชายใหม่ภายใต้พระอาทิตย์ตกดินในขณะที่ฉันติดอยู่นี่อะ และฉันจะไปบอกพ่อของเธอว่ายังไงวันนี้ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเรื่องนี้มันต้องย่ำแย่แน่ๆถ้าหากเป็นเอลล่าแล้วก็เธอคงไม่มีทางทำอะไรแบบนี้กับฉัน หืมเอลล่าน่าจะเป็นชื่อสาวที่เคยแอบชอบหรือเปล่านะ ว้าว นานแสนนานมาแล้วมันเคยมีแค่ฉันกับเธอ ในขณะที่ทั้งปราสาทนั้นไม่มีใครใส่ใจฉันมีเพียงเธอเท่านั้นที่คอยเคียงข้างฉันอยู่ตลอด ตั้งแต่สมัยเด็กเราเคยเป็นเพื่อนกันและเธอเคยเป็นของฉันของฉันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จะเรียกว่ามันเป็นความรักก็ได้แต่ว่านี่มันคือความรู้สึกพิเศษที่เบ่งบานขึ้นมาระหว่างพวกเรา ตั้งแต่ตอนที่พวกเรายังเป็นเด็กน้อยในโลกที่ไร้เดียงสา พวกเราเติบโตขึ้นมาอยู่เคียงข้างกัน และถึงเวลาจะผ่านล่วงเลยมานานแสนนานก็ไม่เคยมีใครทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับที่เธอเคยมอบให้กับฉัน แต่ว่าหลังจากนั้น นี่คงจะเป็นโชคชะตาที่เหมาะกับฉันแล้วล่ะมั้งนะ ในตอนวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของฉัน ฉันได้รับคำสั่งให้ไปตามหาผู้หญิงที่เหมาะสมที่จะมาเป็นภรรยาของผู้ปกครองประเทศนี้ และพ่อแม่ของฉันก็มีคนที่เขาหมายตาไว้อยู่แล้ว และฉัน ฉันมันโง่เอง ที่ยังหลงคิดว่าเอลล่าจะคอยอยู่เคียงข้างฉันตลอด ถึงแม้ว่าหลังจากที่ฉันจะแต่งงานกับคนอื่นแล้วก็ตาม และในตอนที่พวกเราจัดงานเต้นรำเพื่อเลือกเจ้าสาวของฉัน ฉันก็ไม่ได้ชวนเธอมา เพราะว่าเธอเป็นแค่หนึ่งในทาสรับใช้ของฉัน แต่ว่าเธอก็โผล่มาที่งาน ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในหัวใจของฉัน ฉันรู้สึกอับอายมากที่เธอน่ะไม่อาจหาชุดเดรสที่เหมาะสมกับเธอมาได้ด้วยซ้ำ และมาอยู่ตรงหน้าของพ่อแม่ของฉัน สายตามากมายของคนรอบข้างจดจ้องมาที่พวกเรา ในตอนนั้นฉันทำอะไรไม่ถูก นอกจากดุเธอ แล้วก็ไล่เธอให้ออกไปพ้นๆซะ แต่หลังจากนั้นฉันก็รู้ตัวว่าฉันควรจะตามหาเธอ แล้วก็ขอโทษเธอซะ แต่ว่าในตอนที่ฉันไปออกไปตามหาเธอนั้น ฉันก็ได้รู้ว่าเธอจากไปแล้ว ข้าวของทั้งหมดของเธอนั้นมัน หายไป อ๋อ คือ เปิดมาแค่นี้ผมก็เศร้าแล้วอ่ะ ผมชอบบทเกมนี้นะ แบบเขาเขียนมาได้ดีมาก แต่ผมอาจจะแปลได้ไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ เหมือนเขาใช้คำศัพท์ที่ เป็นที่เหมาะกับเจ้าชายแหละ ก็แปลได้ยากสำหรับผม ใครจะโทษฉันได้อีกล่ะ จริงไหม ในเมื่อเราก็ทำสิ่งที่ควรทำไปแล้วนี่นา แต่ว่ามันต้องมีอะไรบ้างสิที่พวกเรายังทำได้นะ อย่างน้อย นั่นก็คือสิ่งที่ฉันบอกกับตัวเอง และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เอลล่าน่ะโผล่เข้ามาในใจของฉัน แน่นอนว่าซีเวียน่ะก็เป็นผู้หญิงที่งดงามร่ำรวยและก็เพียบพร้อม ในตอนที่ฉันกำลังโศกเศร้าเสียใจจากการเสียเอลล่าไปน่ะ เธอก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นได้ชั่วคราว เธอมาเติมเต็มหัวใจของฉันน่ะ และพวกเราก็แต่งงานกัน ฉันได้กลายเป็นราชา แต่ว่าฉันก็เป็นเจ้าชายในเทพนิยายของเธอได้ไม่นาน หลังจากนั้นก็กลายเป็นอุปสรรคที่เธอต้องหลีกเลี่ยง พวกเราเริ่มที่จะเกลียดชังซึ่งกันและกัน และในช่วงเวลาที่เหน็บหนาวที่สุดของชีวิตการแต่งงานของพวกเรา ใจของฉันก็เริ่มนึกถึงความอบอุ่นที่ฉันเคยสัมผัสจากเอลล่า ในบางค่ำคืน นั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันหวนหาในตอนที่ผลอยหลับไป เธอลอยเข้ามาในใจของฉันแล้วก็ลอยออกไป เหมือนกับผีที่คอยหลอกหลอนให้ฉันทุกข์ทรมาน โอ้ เอลล่าที่รักของฉัน ถ้าหากเพียงแต่เธออยู่กับฉันละก็ สงสัยจังเลยนะว่าเธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่านะ สงสัยจังว่าเธอจะ move on จากเรื่องนี้ได้ไหม คือในใจผมก็แอบเชียร์ให้เขาอยากให้เขาสมหวังอย่างสุดหัวใจ แต่พอหวนนึกถึง คำเกริ่นนำของเกมนี้ผมก็ ทำใจเผื่อไว้แล้วอ่ะ มันไม่น่าสมหวังปะ ไม่ไม่ไม่ คงไม่มีทางที่เธอจะเป็นแบบนั้นหรอกนะ ใช่ไหมล่ะ ไม่มีทางที่เธอจะแค่ move on ต่อไปได้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่มีทาง นี่ฉันโง่มาตลอดได้ยังไงกันเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเธออาจจะไปหาคนอื่นแล้วก็ได้อะ พอคิดแบบนั้นมันก็ทำให้ฉันครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมด บางทีเธออาจจะเข้าใจสถานการณ์ของฉันก็ได้บางทีเธอต้องเข้าใจ บางทีเธออาจจะยังคงเป็นเอลล่าของฉันก็ได้ ถ้าหากไม่ใช่ของฉันแล้วจะเป็นของใครล่ะ บ้าเอ้ย ความคิดนั้นมันกระแทกเข้ามาตรงหน้าของฉันอย่างจัง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันถูกทิ้งเอาไว้คนเดียวตั้งแต่ที่เอลล่าจากไป และฉันไม่มีรางวัลปลอบใจหรอกนะที่จะโชว์มันออกมาน่ะ ผู้คนทั้งอาณาจักรต่างหัวเราะเยาะฉันแล้วยังไงล่ะ ทำไมในใจของฉันมันถึงรู้สึกร้อนรุ่มแบบนี้ในตอนที่คิดว่าเธอไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันเอาแต่คิดว่าเธอคงจะเหมือนเดิมเป็นคนเดิมที่ฉันเคยรู้จัก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยไม่ใช่เหรอสำหรับผู้หญิงที่ต้องไปตามหาผู้ชายคนอื่นน่ะ ในความจริงฉันเองก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าอาจจะมีผู้ชายคนอื่นมางาบเธอไปตั้งแต่วินาทีที่เธอทิ้งฉันไปแล้ว ฉันรู้ได้ยังไงว่าเธอจะไม่ได้ไปกับผู้ชายคนอื่น เอลล่าของฉันคงไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นใช่ไหมล่ะ เธอจะไม่มีทางทิ้งฉันไปตลอดกาล ฉันน่าจะเข้าไปนอนพักหน่อย ฉันจะปล่อยให้ความคิดพวกนี้มากลืนกินฉันไม่ได้ โอ้ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผมชอบการเล่าเรื่องเกมนี้มากนะครับ <laughs> อ่าฮะฉันทำมันจนได้ ในที่สุดก็ทำจนได้ เอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เธออยากจะหย่านักใช่ไหม งั้นก็ได้เลย เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันจะเป็นอิสระในการไปตามหาเอลล่าของฉัน ส่วนไอ้พวกเวรที่ชอบซุบซิบนินทากันน่ะช่างหัวแม่ง ฉันไม่สนใจบ้าอะไรในอาณาจักรนี้อีกแล้วทั้งทั้งที่ฉันทุ่มเททุกอย่างจนเลือดตาแทบกระเด็นแต่ภรรยาคนเดียวของฉันก็หนีไปกับผู้ชายคนอื่น ไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์อีกต่อไปแล้วจะเป็นยังไงก็เป็นไปเลย เพราะว่าอีกไม่นาน ฉันจะได้เจอกับสาวที่ฉันรักอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อซีเวียเองก็หนีไปหากับพ่อหนุ่มที่เธอหลงรักทำไมฉันจะทำแบบนั้นไม่ได้บ้างล่ะ มันถึงเวลาแล้วครั้งนี้ฉันจะเลือกเอลล่า เราจะทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ควรจะเป็นมาตลอด อ๋อ ผมสัมผัสได้ถึง bad ending ที่รออยู่ ฉันต้องขอยอมรับว่าการที่ถือเอกสารต่างๆอยู่ในมือตอนนี้ มันแตกต่างจากที่คิดเอาไว้ ในตอนแรกฉันคิดว่ามันหมายถึงจุดจบของฉัน ไม่ว่าใครก็คงต้องรู้สึกแบบนั้นแหละ เมื่อต้องประกาศเรื่องการหย่าร้าง ต่อหน้าคนทั้งอาณาจักร และก็คนทั้งประเทศน่ะ แต่ว่าในตอนนี้ ในตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันคืออิสรภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมานานแสนนาน ฉันผลักไสความสุขของตัวเองออกไป และต้องทนอยู่กับค่ำคืนที่โดดเดี่ยว นอนอยู่บนเตียงที่ว่างเปล่า นี่ฉันทำอะไรโง่ๆแบบนี้มาตลอดได้ยังไงเนี่ย และฉันจะไม่ทนใช้ชีวิตแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันรู้ว่าความสุขแบบไหนที่เธอจะมอบให้กับฉัน และฉันต้องการความสุขนั้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันต้องการความสุขนั้นอีกครั้ง ฉันก็แค่อยากที่จะสัมผัสถึงการถูกรัก และฉันรู้ว่าใครกันที่จะช่วยฉันตามหาเอลล่าได้ <laughs> ฉันแน่ใจว่าถ้าฉันขอเขาอย่างสุภาพดีๆแล้วก็ เขาต้องยอมบอกทุกอย่างให้กับฉันแน่ อืม จบบทนำ อืม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้มันเป็นแค่ demo หรือว่ามันจะจบเรื่องราวของมันเลยนะครับ แต่ผมเห็นว่าเกมค่อนข้างสั้น ก็เผื่อใจไว้ก่อนละกัน เพราะหน้าเกมหรือว่าตอนที่โหลดมันไม่ได้เขียนว่าเป็น demo นะครับ อืม แต่ก็มารอดูกัน <laughs> นี่นายพูดจริงเหรอเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย นั่นเป็นความคิดที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาเลย ไม่ ไม่อย่างแน่นอน อืม อ่ะแล้วพ่อหนุ่ม อย่าบอกนะว่าพ่อหนุ่มคนนี้คือสามีของเอลล่า หมายความว่าอย่างไงที่นายจะไม่ทำน่ะ ฉันคือราชาของนายนะ นายทำงานให้กับฉัน นายต้องบอกมาสิ ไปส่องกระจกดูสารรูปของตัวเองด้วยนะฝ่าบาท ข้าคือนักพยากรณ์ ไม่ใช่จอมเวทที่ท่านน่ะจ้างมาทำงานปาหี่ ข้าอ่านแต่คำพยากรณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ข้าไม่ได้ทำยาเสน่ห์หรือว่า แล้วก็ไม่รับทำงานให้กับพวก stalker ที่หาแฟนเก่าหรอกนะ เฮ้ย ฉันไม่ใช่ stalk หืม ก็ไม่ใช่ว่าท่านเนี่ย ขอให้ข้าตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง โดยที่เขายังไม่ได้อนุญาตเลยไม่ใช่เหรอ นั่นมันแปลกชะมัดเลย ท่านน่ะแปลก ฉันไม่เห็นจำได้เลยว่าขอความเห็นจากแกด้วย นี่เป็นเรื่องของการตามหารักแท้นะ นายคงไม่อยากขัดขวางรักแท้ใช่ไหม โอ้แน่นอนข้าทำแบบนั้นมาตลอดนี่นา แต่ว่านี่มันไม่ใช่ความรักหรอกนะ นี่มันความหลงชัดๆเลยข้ารู้ว่าท่านรู้สึกยังไงแต่ว่าท่านจะไม่มีทางได้รับเบาะแสใดๆของเอลล่าถ้าอยากเป็นแบบนี้ล่ะก็ นี่มันก็เหมือนกับการที่ท่านเนี่ยขอให้สวรรค์ลงโทษการทำอะไรแบบนี้เนี่ย ถึงข้าจะยอมทำยาเสน่ห์ให้กับท่านซึ่งข้าทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ท่านได้มามันจะไม่ใช่ความรักอีกต่อไป ท่านจะได้สมหวังกับมนุษย์คนหนึ่งที่ไร้ชีวิตจิตใจมีแต่ความกลวงโบไม่ได้รับความรู้สึกอะไรจากเขาหรอกนะ หี งั้นหมายความว่าไม่มีอะไรที่นายช่วยฉันได้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ เออก็ได้งั้นนายทำอะไรได้บ้างอะ เอาเป็นว่าถ้าท่านสัญญาว่าจะไม่มายุ่งกับข้าอีกหลังจากนี้ล่ะก็ข้าจะลองพิจารณาโชคชะตาของท่านผ่านหมู่ดาวดูและดูว่าโชคชะตาของท่านเนี่ยเป็นอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า แต่ข้าไม่สัญญาหรอกนะว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่ท่านอยากจะได้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบคำตอบนั้นเหมือนกัน แต่ว่านั่นเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่เราจะรู้ว่าท่านน่ะยังพอมีโอกาสอยู่บ้างหรือเปล่าหรือว่าท่านกำลังทำให้พวกเราเสียเวลากันแน่ จริงเหรอ ได้สิได้สิเอาเลย perfect เลย มาดูกันเลยเราจะเริ่มได้ไวแค่ไหนอะ เอาเป็นว่าข้าจะเริ่มตอนนี้เลยละกันข้าจะได้กลับไปทำงานสักที อ๋อ ฉันเองก็ไม่ค่อยชอบมุมมองความคิดของเจ้าหมอนี่เท่าไหร่แต่ว่าเจ้าหมอนี่เป็นผู้พยากรณ์คนเดียวที่พึ่งพาได้ ผู้ที่วอนขอคงเลือกอะไรไม่ได้มากและยังไงนักพยากรณ์ของราชวงศ์ก็ไม่มีทางผิดอยู่แล้วในช่วงเวลาที่มีความอดอยากช่วงสงครามหรือว่าตอนที่มีโรคภัยความรู้ของพวกเขานั้นเป็นการกำหนดความเป็นความตายในฐานะที่เป็นผู้ส่งสารจากสวรรค์เอสล่าน่ะเป็นคนที่ใกล้เคียงกับพระเจ้าที่สุดที่ฉันสามารถปรึกษาได้ถึงฉันจะไม่ชอบความคิดที่ว่าโชคชะตาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสามารถมีความรักได้ไหม แต่ฉันรู้ว่าความรักที่พวกเรามีร่วมกันน่ะเป็นของจริง และถ้าหากสำหรับฉันมันมีโอกาสแล้วก็ฉันรู้ว่าเธอก็คงมองเห็นมันเหมือนกันเมื่อไอ้เจ้าเบือกนี่ได้เห็นว่าความรักของพวกเรามันแน่นแฟ้นขนาดไหนน่ะ ไอ้เจ้าหมอนี่ต้องยอมช่วยเราอย่างสุดความสามารถแน่ๆแล้วนี่มันเกี่ยวข้องกับความรักสินะ ท่านอยากจะรู้ว่าพวกท่านน่ะถูกกำหนดให้มาคู่กันหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรที่เจาะจงกว่านั้นน่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าฉันต้องทำอะไรเพื่อให้พวกเราน่ะได้อยู่ด้วยกัน อ่ามันทำแบบนั้นไม่ได้นะ คำพยากรณ์น่ะคือการคาดการณ์มันคือการบอกผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่คำแนะนำ มันไม่ใช่หน้าที่ของข้านะที่ต้องคอยบอกว่าผู้คนต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาต้องการมาน่ะสิ่งที่ข้าพอจะทำได้ก็คือการบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากท่านยังไปตามเส้นทางนี้ต่อไปท่านก็แค่ต้องตัดสินใจว่าท่านวางแผนที่จะไขว่คว้าอะไรมา ฉันกำลังไขว่คว้าหาความรักของฉัน เอลล่าของฉัน ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตาม ฉันยอมทำทุกอย่างน่ะ งั้นก็เอาตามนั้นนะ อ๋อ โอ้ พระเจ้า อะไรอ่ะ นี่คืออะไร นายเห็นอะไรกันแน่ ข้าทำไม่ได้ ข้า ข้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฮ้ เฮ้ย อย่าปล่อยให้งงสิ บอกมา อย่าทำแบบนี้เลย ไม่ว่าท่านวางแผนจะทำอะไรอยู่ก็ตาม หรือว่าท่านคิดอะไรอยู่ในใจน่ะ แค่อย่าทำมันเด็ดขาด ชิ ทำไมอ่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย นี่มันไม่ใช่แค่การที่โชคชะตาเนี่ย ไม่ได้กำหนดมาให้ท่านคู่กัน แต่การไล่ตามคนที่ชื่อเอลล่าน่ะ มันจะนำไปสู่ฉากจบที่ไม่ดีแน่ ข้ายังบอกไม่ได้ว่ามันคือสำหรับใคร และนั่นก็คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คำทำนายน่ะ มันไม่กระจ่างชัด แต่ว่ามันถูกต้องแน่นอนน่ะ สำหรับท่านนั้น สิ่งที่ข้าเห็นคือความเจ็บปวดที่แสนสาหัส ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ แค่เพราะว่านายไม่เข้าใจคำทำนายนั่นน่ะ ฉันเข้าใจสิ่งที่ตัวเองต้องการดี มากกว่าการที่นายเข้าใจสิ่งที่นายทำซะอีก และทำไมฉันต้องไปฟังนายด้วย ข้าก็บอกท่านไปแล้วไงว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านอยากจะได้ยิน แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเลวร้ายกว่าที่ท่านคิดเอาไว้ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าหากคนที่พบเจอกับเรื่องเลวร้าย คนที่เจ็บตัวน่ะไม่ใช่ท่าน และถ้าหากท่านไปทำร้ายคนอื่นเข้าล่ะ โอ้ ก็น่าคิดนะ การที่เราพยายามไปตามหาความรักของเราอาจจะทำให้เอลล่าต้องตายก็ได้ อะไรแบบนั้นนะ ท่านยังตั้งใจที่จะเอาชีวิตของคนบริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องไปเสี่ยง เพื่อให้ท่านบรรลุเป้าหมายอีกอย่างนั้นเหรอ ก็ถ้าหากนายอ่านคำทำนายนั่นไม่ได้ จะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นน่ะ การที่นายไม่แน่ใจในคำทำนายไม่ใช่ปัญหาของฉัน ไว้รู้ทุกอย่างแล้วค่อยมาบอกฉันละกันนะ จนกว่าจะถึงตอนนั้น นายมันไร้ประโยชน์สำหรับฉัน ฮะ บ้าเอ้ย ในตอนนี้ข้ายังมอบคำทำนายให้แก่ท่านไม่ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ท่านอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นมัน และถ้าหากท่านไม่สนใจเลยว่าเรื่องที่เลวร้ายนี่จะเกิดขึ้นกับใครก็ตามแล้วก็ ท่านแน่ใจเหรอว่าการที่ท่านเป็นคนแบบนี้น่ะ จะคู่ควรกับผู้หญิงที่ชื่อเอลล่า จะเป็นคนที่เอลล่าตกหลุมรักได้น่ะ ฮะ ดวงดาวไม่ยอมให้ข้ามองเห็นโชคชะตาของท่าน และข้าก็ไม่อยากมอบคำทำนายผิดๆของข้าเองให้แก่ท่าน ละทิ้งความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวนั่นไปเถอะสำหรับคนอย่างท่านที่ไม่อาจแสวงหาความสุขด้วยตัวเองได้ ไม่มีทางมีความสุขหรอก ท่านจะนำพามาแต่ความทุกข์ทรมานให้แก่คนที่ท่านรัก และหลังจากนั้น ท่านก็จะกัดกินตัวตนของพวกเขา ทั้งเป็น ความทุกข์ทรมานอย่างนั้นเหรอ นั่นคือทั้งหมดที่เขาเป็น ก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ทุกข์ทรมาน แน่นอนมันเป็นความคิดที่เลวร้าย ผู้พยากรณ์นั่นให้ความเห็นออกมา โดยที่ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าอะไรทั้งนั้น ในหัวของมันมีแต่เรื่องดวงดาว คำนวณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้คนอย่างฉัน ราวกับว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ไม่สลักสำคัญอะไร ทำไมฉันถึงคิดว่าไอ้คนอย่างไอ้หมอนั่นจะเข้าใจนะ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ เพราะตำแหน่งของฉัน เพราะคู่แต่งงานที่ปฏิเสธความสุขของฉัน มันก็คงจะเป็นโชคชะตา มีใครสนบ้างไหมว่าฉันต้องทุกข์ทรมานมากแค่ไหนกับเรื่องพวกนี้ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวถ้ามันเป็นความรักไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นสิ่งที่ไร้สาระที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาเลย อ่า game over ซะแล้วเหรอ ก่อนนะ มันเป็นอิสระ นายได้ผลของสิ่งที่นายทำลงไป แล้วหลังจากนั้นก็มีตัวละครหัวเขียวโผล่มา เขาคือคนสร้างเกม และเกมก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือมันเป็น demo สรุปคือในตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเจ้าชายของเราจะเลือกทำตามความต้องการของตัวเองในการตามหารักแท้ หรือว่าจะเชื่อคำของผู้พยากรณ์และยอมรับชะตากรรมของตัวเอง หรือบางทีมันอาจจะเป็นตัวเลือกของผู้เล่นอย่างเรา ที่จะเป็นคนกำหนดโชคชะตาของเจ้าชายก็ได้ อาจจะเป็นฉากจบและก็รูทที่แตกต่างกันออกไป ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าหากแต่ละคนเลือกได้ คิดว่าอยากจะให้เจ้าชายออกไปตามหารักแท้ หรือว่าควรที่จะเสียสละตัวเอง เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอ่าสำหรับผม ผมจะเลือกให้เจ้าชายออกไปผจญภัย <laughs> ไปทำตามความต้องการของตัวเอง ไปตามหาน้องเอลล่า แล้วไปดูว่าน้องเอลล่ามีผู้ชายคนใหม่หรือยัง และถ้ามีแล้วผมก็อยากรู้ว่าเจ้าชายจะสามารถ เอ็น ที อาร์ น้องเอลล่ามาได้ไหม ในหัวของผมเต็มไปด้วยพล็อตเลวร้ายมากมายที่จะเกิดขึ้น และมันน่าสนุกมาก แต่อีกใจหนึ่งผมก็แอบคิดว่ามันอาจจะมี happy ending อยู่ก็ได้ คนสร้างเกมอาจจะมีความใจดีอยู่บ้างก็ได้นะ ก็แอบหวังว่ามันจะ happy ได้เหมือนกัน ก็ผมบอกเลยว่านี่เป็นเกมที่ผมจะไม่พลาดแน่ ถ้าหากตัวเกมเวอร์ชันเต็มออกมา มันน่าติดตามมาก ผมชอบเวอร์ชัน demo นี้มาก แล้วก็รู้สึกเสียดายที่มันจบแค่นี้ <laughs> ก็ถ้าหากมีตรงไหนที่ผมแปลผิดไปหรือว่าแปลได้ไม่ดี ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก ถ้าชอบผลงาน อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ผมเจ้าชายไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับ